ปวดเข่า ปวดหลัง ร้าวลงขา เป็นกระดูกทับเส้นนะคะ สวัสดีค่ะ เฟนพิไลพันธ์จันทานนท์ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านสารอาหารสุขภาพนะคะ จากช่องศูนย์จำหน่ายดีบูลของแท้ดีบูลจากสำนักงานใหญ่ค่ะ ขยับตัวเคลื่อนไหวได้ไม่สะดวก ทำงานก็ไม่มีความสุข ยิ่งอายุเข้าสู่เลขห้าหรือว่าเลขหกขึ้นไปแล้วนะคะ ปัญหาอาการปวดก็เป็นมากขึ้น ไม่มีท่าทีที่จะหาย บางคนรักษาหมดไปเยอะก็ยังไม่ดีขึ้น ทานยาแก้ปวดไปหลายขนาดก็ยังไม่ตอบโจทย์ ที่จริงแล้วนะคะ ปัญหาเหล่านี้เราสามารถแก้ไขได้ที่ต้นตอของสาเหตุค่ะ นั่นก็คือการฟื้นฟูข้อต่อด้วยวิธีการธรรมชาติ เฟ้นขอแนะนำดีบูลแบบผงชงดื่มตัวนี้นะคะ ที่เฟ้นจะแนะนำให้ทุกท่านทานในช่วงแรกก่อนค่ะ ด้วยสารสกัดที่มีความเข้มข้นที่สูงมากๆ สูงกว่าดีบูลแคปซูลถึง หก เท่าค่ะ จะออกแบบมาลดการอักเสบได้อย่างรวดเร็ว ทุกท่านนะคะ ทานเพียงประมาณ สิบถึงสิบห้า วันแรก อาการปวดก็เบาลงมากแล้วล่ะค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเป็นการกระตุ้น ทีเซลล์ให้ออกมาทำงานมากขึ้น น้ำเลี้ยงไขข้อของทุกท่านนะคะ กลับมาเติมเต็มมากขึ้น จะทำให้อาการปวดของทุกท่านเบาลงอย่างรวดเร็วเลยล่ะค่ะ ตัวช่วยที่จะทำให้กระดูกข้อต่อของคุณเนี่ยกลับมาทำงานได้อย่างดีขึ้น และทำให้ทุกท่านมีความสุขมากขึ้นค่ะ ดีบูนะคะ จะใช้สารสกัดจากกระดูกปลาทะเลค่ะ ที่จะช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบ เป็นสารสกัดที่นำเข้าจากยุโรปและมาตรฐานยุโรปค่ะ ออกแบบมานะคะ ร่วมกับสมุนไพรไทยอีกหลายตัวที่จะส่งเสริมการทำงาน ทำให้ประสิทธิภาพการดูดซึมในร่างกายของเราเนี่ยดีมากขึ้นอีกหลายเท่าเลยล่ะค่ะ ปลอดภัย ไม่ต้องกังวลเรื่องสเตียรอยด์ ไม่มีผลกระทบกับตับและก็ไตในระยะยาวค่ะสำหรับผู้สูงวัยนะคะ ที่มีโรคประจำตัว ไขมัน ความดัน เบาหวาน สามารถทานได้ ไม่ต้องกังวลค่ะ ถ้าทุกท่านนะคะ อยากกลับมาเคลื่อนไหวข้อต่อได้อย่างดีขึ้น มีความสุขมากขึ้น ลดอาการปวดไปได้เยอะเรามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับดีบูล ฟื้นฟูด้วยสารสกัดจากธรรมชาติในตัวดีบูลไปพร้อมๆกันค่ะ ปัจจุบันนะคะ เราได้จำหน่ายดีบูลไปมากกว่า หนึ่งล้านกล่องแล้วค่ะ หลายๆท่านนะคะ ที่ทานดีบูลไปก็ได้รับผลตอบรับที่ดีมากๆเลยล่ะค่ะ บางท่านนะคะ ทานดีบูลผงไปเพียงกล่องเดียว อาการปวดก็เบาลงมากแล้ว หายปวดกลับมาใช้ชีวิตได้มีความสุขมากขึ้น ไม่ต้องพึ่งยาแก้ปวดอีกต่อไป อยากทดลองวิธีการฟื้นฟูกระดูกไขข้อที่หมอทางยุโรปแนะนำ โทรมาที่เบอร์ด้านล่าง เพื่อปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ หรือว่าสั่งซื้อดีบูลของแท้ได้เลยค่ะ โทรมาทางเบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง หก สาม ย้ำนะคะ ศูนย์ หก ห้า เก้า สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง หก สาม แล้วพบกันค่ะ
เข้าห้องน้ำห้องท่า
โอ้ยปวดทรมานต้องถือไม้เท้านะให้แฟนพยุงเข้าห้องน้ำอ่ะแล้วเส้นเนี่ยมันยึดแล้วขาบวมตุยเลย
เจ็บเข่าปวดเข่าแล้วก็เดินลำบาก ต้องใช้ไม้เท้า
ค่ะ ค่ะ
กิน
ตัวนี้
แล้วตัวนี้
อ่า
ไม้เท้าทิ้งไม่ได้เลย
ค่ะ
ปวดข้อปวดเข่านิ้วล็อก ปวดบางทีปวดร้องไห้อะ
ดิฉันชื่อนิตยาค่ะปวดเข่าปวดเข่าตรงหัวเข่าเนี่ยปวดมากแล้วก็ตรงเอ็นเนี่ยปวดปวดไปไม่ไหวป้าก็ซื้อยี่ห้ออื่นกินนะแต่มันไม่หายไงปวดทรมานต้องถือไม้เท้านะให้แฟนพยุงเข้าห้องน้ำอ่ะป้าก็ซื้อยี่ห้อดีบูนดูซิซื้อมากินทานไปวันแรก
ครับ ครับห้องท่า
ก็ค่อยชั่วนิดๆแต่ว่าพอวันที่สองอ่ะเอ๊ะมันดีเนี่ยเบาขึ้นแล้วเสร็จแล้วก็เอ๊ะเราไม่ต้องใช้ไม้เท้าแล้วก็เลยบอกเขาเขาก็บอกเออ
ครับ
เดี๋ยวเขาจะลองกินป้าก็เลยแนะนำให้เงี้ยสั่งอีกสองกล่อง
สั่งอีกสองกล่องเพื่อทานให้มันอาการดีขึ้นเยอะ
อ่า อ่าอ่าข้อจะแนะนำเช่นว่าถ้าเผื่อเป็นอย่างเราเนี่ยเส้นเอ็นขาบวมปวดเข่าปวดอะไรเอวเอวอะไรเนี่ย
ๆครับ ครับ
เนี่ยดีบูนเนี่ยดีที่สุด
ผมเรืออากาศตรียงยศมนเพชรนะ เดินนี่
ค่ะ
มัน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 ปวดฮะ
มันปวดเวลาเดินมันปวด
มันปวดแล้วก็ ปวดแล้วก็
ค่ะ
ขัด
อ่ะรู้สึกขัด
แล้วก็ ทรงตัวการทรงตัวไม่ ไม่ดี
ค่ะ
ชนอะไรนิดมันมันก็จะล้ม
อ่า
แล้วก็เสียงกระดังก็แกแกขึ้นขึ้น
ฮะ เสียงดังก๊อกแก๊กด้วยค่ะ
ขึ้นกระไดลงกระไดก็ลำบากตื่นเช้ามานี่
ค่ะ
ลุกไม่ไหว มันจะแข็งมันมันยาวเลย
ตัวนี้
ตัวนี้ฮะ
อ๋อค่ะ
ก็ มาทานตัวนี้ได้ประมาณสักเกือบสองเดือนนะ
อ่า
เออ
ตอนตอนทานกล่องแรกรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกว่าเออมันการมูฟการ การเดินการอะไร ไม่ไม่ เรียกว่า มีการที่ปวดนะไม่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 ปวดนะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ การเอ่อเคลื่อนไหว
ค่ะเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นอ่า
เดิน เดินเดินได้ก่อนนี้ต้องต้องใส่สนับเข่าแล้วก็มีไม้เท้า
ค่ะ อ๋อ
ต้องเดินได้เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเดินได้เดินเดินได้
เดี๋ยวนี้เดินได้เลยอ๋อลุกได้สบายเลย
เดินได้เดินเดินได้
อืม มีความสุข แล้วทานต่อเนื่องไปแบบดีขึ้นเนี่ย ทานต่อเนื่องไปนานแค่ไหนคะ
ประมาณเข้าเดือนที่สองแล้ว
เข้าเดือนที่สองนะคะก็ดีขึ้นมาก
แต่รู้รู้มารู้ผลประมาณ ทานได้ประมาณสิบวันปกติ
ทิติรัตน์เปี่ยมเพิ่มพูนนะคะ
ค่ะ
คือพี่เอ็มหกสิบแล้วค่ะมีบ้างว่าโดยอายุนะคะ
นะคะ ค่ะ
คือมันถึงวัยอะเนาะ
อือฮึ ค่ะ
ปวดข้อปวดเข่ามันก็มีบ้างลุกนั่งไม่สะดวกเหมือนเมื่อก่อน
อ๋อค่ะ ค่ะ
ค่ะ และที่สำคัญคือเอ่อเริ่มรู้สึกว่านิ้วล็อกนิ้วล็อกเนี่ยคือเวลาเรากำเนี่ยมันจะกำไม่สุด
ค่ะ เนี่ย ค่ะ
ถึงพอเวลาเรากำสุดปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
การที่เราจะยืดออกด้วยมือข้างเดียวเนี่ยมันไม่ได้ มันต้องใช้อีกมือหนึ่งมาง้าง
อ๋อ ค่ะ
แล้วระหว่างที่มันล็อกเนี่ยคือมันจะ ปวด ปวดบางทีปวด ร้องไห้อะต้องเรียกลูกมาช่วยช่วยง้าง
อ๋อ
พี่สาวเขาทานแล้ว ดีขึ้นที่เป็นปวดข้อเท้าปวดตรงข้อเท้าอะไรเงี้ยดีขึ้นพี่ติ๊กลองสิกินลองกินดูลองกินดูถ้าไม่เชื่อก็ลองกินดูทานไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันหายไปได้ยังไงอ่ะ
ค่ะ อ่าฮะ อ่า หายไปตอนไหน
ไม่รู้สามวันอ่ะ
ค่ะ
การที่เหยียดเท้าแล้วดันข้อเท้าขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
อาการก๊อบแก๊บมัน
มันหายไป
มันมันหายไปมันดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าฮะ
ขับรถได้นานขึ้น
ขับรถได้นานขึ้นแล้วอาการที่นิ้วล็อกนี่ล่ะคะ
อ่ามันไม่ใช่ นิ้วล็อกรู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ทำไมมัน มัน เวลามันกำแล้วมันล็อกแล้วมันไม่ปวด
แล้วทานนานแค่ไหนมันถึงหายล็อกอะคะ
ดีขึ้น พี่ทานไปสองกล่อง
สองกล่องเพียงแค่สองกล่องเท่านั้นเองอาการที่มันเคยล็อกมันไม่ล็อกแล้ว
สองกล่อง ค่ะ ค่ะ
ปวดเข่า ปวดหลัง ร้าวลงขา เป็นกระดูกทับเส้นนะคะ สวัสดีค่ะ เฟนพิไลพรรณจันทานนท์ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านสารอาหารสุขภาพนะคะ จากช่องศูนย์จำหน่ายดีบูนของแท้ดีบูนจากสำนักงานใหญ่ค่ะ ขยับตัวเคลื่อนไหวได้ไม่สะดวก ทำงานก็ไม่มีความสุข ยิ่งอายุเข้าสู่เลขห้าหรือว่าเลขหกขึ้นไปแล้วนะคะ ปัญหาอาการปวดก็เป็นมากขึ้น ไม่มีท่าทีที่จะหาย บางคนรักษาหมดไปเยอะก็ยังไม่ดีขึ้น ทานยาแก้ปวดไปหลายขนาดก็ยังไม่ตอบโจทย์ ที่จริงแล้วนะคะ ปัญหาเหล่านี้เราสามารถแก้ไขได้ที่ต้นตอของสาเหตุค่ะ นั่นก็คือการฟื้นฟูข้อต่อด้วยวิธีการธรรมชาติ เฟ้นขอแนะนำดีบูนแบบผงชงดื่มตัวนี้นะคะ ที่เฟ้นจะแนะนำให้ทุกท่านทานในช่วงแรกก่อนค่ะ ด้วยสารสกัดที่มีความเข้มข้นที่สูงมากๆ สูงกว่าดีบูนแคปซูลถึง หก เท่าค่ะ จะออกแบบมาลดการอักเสบได้อย่างรวดเร็ว ทุกท่านนะคะ ทานเพียงประมาณ สิบถึงสิบห้า วันแรก อาการปวดก็เบาลงมากแล้วล่ะค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเป็นการกระตุ้น ทีเซลล์ให้ออกมาทำงานมากขึ้น น้ำเลี้ยงไขข้อของทุกท่านนะคะ กลับมาเติมเต็มมากขึ้น จะทำให้อาการปวดของทุกท่านเบาลงอย่างรวดเร็วเลยล่ะค่ะ ตัวช่วยที่จะทำให้กระดูกข้อต่อของคุณเนี่ยกลับมาทำงานได้อย่างดีขึ้น และทำให้ทุกท่านมีความสุขมากขึ้นค่ะ ดีบูนะคะ จะใช้สารสกัดจากกระดูกปลาทะเลค่ะ ที่จะช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบ เป็นสารสกัดที่นำเข้าจากยุโรปและมาตรฐานยุโรปค่ะ ออกแบบมานะคะ ร่วมกับสมุนไพรไทยอีกหลายตัวที่จะส่งเสริมการทำงานทำให้ประสิทธิภาพการดูดซึมในร่างกายของเราเนี่ยดีมากขึ้นอีกหลายเท่าเลยล่ะค่ะ ปลอดภัย ไม่ต้องกังวลเรื่องสเตียรอยด์ไม่มีผลกระทบกับตับและก็ไตในระยะยาวค่ะสำหรับผู้สูงวัยนะคะที่มีโรคประจำตัวไขมัน ความดัน เบาหวาน สามารถทานได้ไม่ต้องกังวลค่ะ ถ้าทุกท่านนะคะ อยากกลับมาเคลื่อนไหวข้อต่อได้อย่างดีขึ้น มีความสุขมากขึ้น ลดอาการปวดไปได้เยอะ เรามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับดีบูนฟื้นฟูด้วยสารสกัดจากธรรมชาติในตัวดีบูนไปพร้อมๆกันค่ะ ปัจจุบันนะคะ เราได้จำหน่ายดีบูนไปมากกว่า หนึ่งล้านกล่องแล้วค่ะ หลายๆท่านนะคะที่ทานดีบูนไป ก็ได้รับผลตอบรับที่ดีมากๆเลยล่ะค่ะ บางท่านนะคะ ทานดีบูนผงไปเพียงกล่องเดียว อาการปวดก็เบาลงมากแล้ว หายปวดกลับมาใช้ชีวิตได้มีความสุขมากขึ้น ไม่ต้องพึ่งยาแก้ปวดอีกต่อไป อยากทดลองวิธีการฟื้นฟูกระดูกไขข้อที่หมอทางยุโรปแนะนำ โทรมาที่เบอร์ด้านล่าง เพื่อปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ หรือว่าสั่งซื้อดีบูนของแท้ได้เลยค่ะ โทรมาทางเบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง หก สาม ย้ำนะคะ ศูนย์ หก ห้า เก้า สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง หก สาม แล้วพบกันค่ะ
โอ้ยปวดทรมานต้องถือไม้เท้านะให้แฟนพยุงเข้าห้องน้ำอ่ะแล้วเส้นเนี่ยมันยึดแล้วขาบวมตุยเลย
เข้าห้องน้ำภาพ
เจ็บเข่าปวดเข่าแล้วก็เดินลำบาก ต้องใช้ไม้เท้า
ค่ะ ค่ะ
กิน
ตัวนี้
แล้วตัวนี้
อ่า
ไม้เท้าทิ้งไม่ได้เลย
ค่ะ
ปวดข้อปวดเข่านิ้วล็อก ปวดบางทีปวดร้องไห้อ่ะ
ดิฉันชื่อนิตยาค่ะปวดเข่าปวดเข่าตรงหัวเข่าเนี่ยปวดมากแล้วก็ตรงเอ็นเนี่ยปวดปวดไปไม่ไหวป้าก็ซื้อยี่ห้ออื่นกินนะแต่มันไม่หายไงปวดทรมานต้องถือไม้เท้านะให้แฟนพยุงเข้าห้องน้ำอ่ะป้าก็ซื้อยี่ห้อดีบูนดูซิซื้อมากินทานไปวันแรก
ครับ ครับภาพ
ก็ค่อยชั่วนิดๆแต่ว่าพอวันที่สองอ่ะเอ๊ะมันดีเนี่ยเบาขึ้นแล้วเสร็จแล้วก็เอ๊ะเราไม่ต้องใช้ไม้เท้าแล้วก็เลยบอกเขาเขาก็บอกเออ
ครับ
เดี๋ยวเขาจะลองกินป้าก็เลยแนะนำให้เงี้ยสั่งอีกสองกล่อง
สั่งอีกสองกล่องเพื่อทานให้มันอาการดีขึ้นเยอะ
อ่า อ่าอ่าก็จะแนะนำเช่นว่าถ้าเผื่อเป็นอย่างเราเนี่ย
ๆครับ
เส้นเอ็นขาบวมปวดเข่าปวดอะไรเอวเอวอะไรเนี่ย
ครับ ครับ
เนี่ยดีบูนเนี่ยดีที่สุด
ผมเรืออากาศตรียงยศมนเพชรนะ เดินนี่
ค่ะ
มัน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 ปวดนะ
มันปวดเวลาเดินมันปวด
มันปวดแล้วก็ ปวดแล้วก็
ค่ะ
ขัด
อ่ะรู้สึกขัด
แล้วก็ ทรงตัวการทรงตัวไม่ ไม่ดี
ค่ะ
ชนอะไรนิดมันมันก็จะล้ม
อ่า
แล้วก็เสียงกระดังก็แกแกขึ้นขึ้น
ฮะ เสียงดังก๊อกแก๊กด้วยค่ะ
ขึ้นกระไดลงกระไดก็ลำบากตื่นเช้ามาเนี่ย
ค่ะ
ลุกไม่ไหว มันจะแข็งมันมันยาว
ตัวนี้
ตัวนี้ฮะ
อ๋อ ค่ะ
มาทานตัวนี้ได้ประมาณสักเกือบสองเดือนนะ
อ่า ตอนตอนทานกล่องแรกรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกว่าเออมันการมูฟการ การเดินการอะไร ไม่ไม่ เรียกว่า มีการที่ปวดไม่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 ปวดนะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ การเอ่อเคลื่อนไหว
ค่ะเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นอ่า
เดิน เดินเดินได้ก่อนนี้ต้องต้องใส่สนับเข่าแล้วก็มีไม้เท้า
ค่ะ อ๋อ
ต้องเดินได้เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเดินได้เดินเดินได้
เดี๋ยวนี้เดินได้เลยอ๋อลุกได้สบายเลย
เดินได้เดินเดินได้
อืม มีความสุข แล้วทานต่อเนื่องไปแบบดีขึ้นเนี่ย ทานต่อเนื่องไปนานแค่ไหนคะ
ประมาณเข้าเดือนที่สองแล้ว
เข้าเดือนที่สองนะคะก็ดีขึ้นมาก
อ๋อแต่รู้รู้มารู้ผลประมาณ ทานได้ประมาณสิบวันปกติ
ที่ติรัตน์เปลี่ยนเพิ่มพูนนะคะ
ค่ะ
คือพี่เอ็มหกสิบแล้วค่ะมีบ้างว่าโดยอายุนะคะ
นะคะ ค่ะ
คือมันถึงวัยอะเนาะ
อือฮึ ค่ะ
ปวดข้อปวดเข่ามันก็มีบ้างลุกนั่งไม่สะดวกเหมือนเมื่อก่อน
อ๋อค่ะ ค่ะ
ค่ะ และที่สำคัญคือเอ่อเริ่มรู้สึกว่านิ้วล็อกนิ้วล็อกเนี่ยคือเวลาเรากำเนี่ยมันจะกำไม่สุด
ค่ะ เนี่ย ค่ะ
ถึงพอเวลาเรากำสุดปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
การที่เราจะยืดออกด้วยมือข้างเดียวเนี่ยมันไม่ได้ มันต้องใช้อีกมือหนึ่งมาง้าง
อ๋อ ค่ะ
แล้วระหว่างที่มันล็อกเนี่ยคือมันจะ ปวด ปวดบางทีปวด ร้องไห้อะต้องเรียกลูกมาช่วยช่วยง้าง
อ๋อ
พี่สาวเขาทานแล้วดีขึ้นที่เป็นปวดข้อเท้าปวดตรงข้อเท้าอะไรเงี้ยดีขึ้นพี่ติ๊กลองสิกินลองกินดูลองกินดูถ้าไม่เชื่อก็ลองกินดูทานไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันหายไปได้ยังไงอะ
ค่ะ อะฮะ อา หายไปตอนไหน
ไม่รู้สามวันอะ
ค่ะ
การที่ เหยียดเท้าแล้วดันข้อเท้าขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
อาการก๊อบแก๊บมัน
มันหายไป
มันมันหายไปมันดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อา อะฮะ
ขับรถได้นานขึ้น
ขับรถได้นานขึ้นแล้วอาการที่นิ้วล็อกนี่ล่ะคะ
อ่ามันไม่ใช่ นิ้วล็อกรู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ทำไมมัน มัน เวลามันกำแล้วมันล็อกแล้วมันไม่ปวด
แล้วทานนานแค่ไหนมันถึงหายล็อกอะคะ
ดีขึ้น พี่ทานไปสองกล่อง
สองกล่องเพียงแค่สองกล่องเท่านั้นเอง
สองกล่อง ค่ะ
อาการที่มันเคยล็อกมันไม่ล็อกแล้ว
ค่ะ